ขบวนรถกำลังจะเข้าสถานีวงเวียนใหญ่นะฮะ
โปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี
ก็ตรงเวลาพอดีนะฮะ 17 นาฬิกานะครับ 5โมงเย็นนะฮะ
วงเวียนใหญ่ เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาเลขที่ 4327 ต้นทางจากสถานีวงเวียนใหญ่ปลายทางสถานีมหาชัยท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่1ขอบคุณค่ะ
เดินข้ามไปข้ามมาก็ต้องระมัดระวังด้วยนะฮะ
Attention please. The arriving train is the ordinary train number 4327 from Wongwian Yai to Mahachai.
เพราะว่ารถไฟกำลังเข้าสถานีนะครับ
Passengers are traveling on
วินลั่นสนั่นเลยนะฮะทุกคน
Please kindly board on platform number 1. Thank you.
จริงๆสายมหาชัยก็มีรถแอร์นะฮะ ถ้ารถแอร์